สวัสดีครับ ผมนายนกรเมฆครับ
ผมนายพันธพัฒน์จิรานินครับ
ผมนายตินภัฒน์สว่างพันธ์ครับ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานแยกน้อยใช้นิชีวิตพอเพียงครับ นักเรียนแกนนำฐานแยกน้อยใช้นิชีวิตพอเพียง ซึ่งแน่นอนว่าฐานของเรานั้นเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ เราจึงต้องมีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้ถูกประเภท สีและสัญลักษณ์ของถังขยะ ประโยชน์ของการคัดแยกขยะ ใจความสำคัญของการแบ่งประเภทขยะ และวิธีกำจัดขยะอินทรีย์ประเภทอาหารครับ ผมจึงต้องมาศึกษาหาความรู้และมีความรับผิดชอบในการเป็นแกนนำฐานแยกน้อยใช้นิชีวิตพอเพียงครับ ในการที่ผมเป็นนักเรียนแกนนำ ผมต้องมีการนำเสนอข้อมูลความรู้ให้กับผู้เข้าฐานหรือบุคคลที่สนใจ เนื้อหาต้องมีความกระชับเหมาะสมกับเวลา เพื่อทำให้ผู้เข้าฐานเข้าใจในการคัดแยกขยะให้ถูกประเภท และมีเวลาทำกิจกรรมอื่นๆ ในฐานได้ทันเวลา และมีเวลาอธิบายเพิ่มเติมให้บุคคลที่สงสัยครับ ผมได้อธิบายความรู้ต่างๆ ให้กับให้กับนักเรียนคนอื่นๆ ได้ฟังทำให้มีการคัดแยกขยะให้ถูกประเภทมากยิ่งขึ้น และมีความและมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนพี่น้องในโรงเรียน และสามารถต่อยอดการคัดแยกขยะนำไปรีไซเคิลทำให้เกิดรายได้ในอนาคตอีกด้วยครับ และได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ข้อที่ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ คือ การศึกษาข้อมูลว่าขยะที่เรากำลังจะทิ้งนั้น คือขยะประเภทอะไร และต้องทิ้งขยะให้ถูกประเภทครับ และสอดคล้องกับเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส เป้าหมายที่ สิบสาม เรื่องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาลดโลกร้อนจากการคัดแยกขยะด้วยครับ
ภายในฐานของเรามีกิจกรรมดังนี้ครับ
วันนี้เราจะมาลองคัดแยกขยะถังขยะมีสี่ประเภทครับ
ประเภทที่หนึ่งขยะอันตราย ประเภทที่สองขยะรีไซเคิล ประเภทที่สามขยะอินทรีย์ ประเภทที่สี่ขยะทั่วไปครับ ขยะประเภทที่หนึ่งขวดพลาสติก เป็นขยะประเภทอะไรครับ
เป็นขยะประเภทรีไซเคิลครับ
เก่งมากครับ ประเภทที่สองอ่างอาบน้ำเป็นขยะประเภทอะไร
ขยะประเภททั่วไปครับ
ถูกต้องครับ ประเภทที่สามดินเป็นขยะประเภทอะไรครับ
ขยะอินทรีย์ครับ
ถูกต้องครับ ประเภทที่สี่ถ่านเป็นขยะประเภทอะไรครับ
ขยะอันตรายครับ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับ ผม นายพันพัฒน์ศิลานินอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ วันนี้ผมจะมาสอบบทเรียนเรื่องการคัดแยกขยะครับ การคัดแยกขยะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของถังขยะครับ ซึ่งมีสี่ประเภทคือ หนึ่ง สีเขียว ขยะอินทรีย์ สอง สีเหลือง ขยะรีไซเคิล สาม สีแดง ขยะอันตราย สี่ สีน้ำเงิน ขยะทั่วไปครับ ซึ่งเราต้องใช้ความอดทนในการเดินไปทิ้งขยะครับ และเราต้องใช้ความพยายามในการคัดแยกขยะครับ เราคัดแยกขยะเพื่อหารายได้เสริมจากการคัดแยกขยะรีไซเคิลครับ และเราต้องทิ้งขยะให้พอดีกับถังขยะครับ ถ้าถังขยะล้น เราควรเตรียมถังขยะสำรองเอาไว้ครับ การคัดแยกขยะทำให้ได้เงินจากการขายขยะรีไซเคิลครับ และยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครอบครัวครับ ได้สืบทอดจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ และยังลดสภาวะการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้ครับ การคัดแยกขยะน้อมนำในพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบครับ คือการเป็นพลเมืองที่ดีการในการคัดแยกขยะให้ลงถังตามสีครับ และยังส่งผลถึงเป้าหมายด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการขจัดความยากจน และระบบนิเวศบนบกครับ จากการคัดแยกขยะ และขายขยะรีไซเคิลทำให้ขยะลดลงครับ ขยะรีไซเคิลนอกจากนำไปขาย ยังสามารถนำไปทำสิ่งประดิษฐ์ได้ ดังนี้ครับ
สวัสดีครับผมนายธีรพงศ์บุญผลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกผมจะมาบอกประโยชน์เรื่องการคัดแยกขยะรีไซเคิลการคัดแยกขยะรีไซเคิลสามารถไปทำเรือแพได้ และการทำเรือแพเราต้องใช้ความรู้ข้อมูลและวิธีการทำเราควรเลือกใช้วัสดุและขวดที่เราจะนำไปใช้อย่างเหมาะสม การทำเรือแพเราต้องใช้ความอดทนคืออดทนต่อการต่อเรือให้สมดุลและไม่บิดเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อให้คนนั่งนั่งได้ ในขณะที่เราทำเราควรวางแผนการเลือกขนาดของขวดน้ำว่าเราจะใช้ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก เราควรเลือกใช้ขวดใหญ่มากกว่า เพราะว่าขวดใหญ่มีความดันอากาศมากกว่าขวดเล็ก เราจะนำไปต่อเรือและที่เราจะนำไปใช้ เพื่อการที่เอาของเหลือมาใช้ประดิษฐ์ เพื่อให้ดูดีและน่าใช้เหมาะกับการใช้ได้จริง เราต้องเตรียมแผนสำรองไว้เพื่อว่าการที่เราขวดน้ำไม่พอ หรือการเตรียมไม้ไว้ดามเรือเพื่อว่าเผื่อมันเรือแตก หรือไม่สมดุลกันเราก็จะเตรียมไม้ไว้ดามเรือเพื่อว่าให้มันแข็งแรงทนทาน ไม่หลุดออกมาได้ การประดิษฐ์ครั้งนี้ เราก็จะได้เรือที่สมบูรณ์เหมาะกับการใช้ได้จริงและลอยได้จริง และการทำเรือแพยังช่วยลดขยะขวดน้ำตามธรรมชาติ ผมได้การผมได้เรียนรู้ การทำเรือแพมาจากหลวงพ่อ ที่ช่วยสอนการประดิษฐ์ และการต่อเรือที่สมดุลและแข็งแรงไม่หลุดออกได้ ครั้งนี้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองที่ดีของ ตามพระบรมราโชบายของรสิบ ส่งผลต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติด้านมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของระบบนิเวศทางทะเลและมหาสมุทร อย่างเช่นการเก็บของเหลือใช้ตาม ที่ต่างๆเอามาประดิษฐ์ได้ หรือของที่เราใช้แล้ว เราก็จะเอามาประดิษฐ์ได้เหมือนกัน ขอจบการสอบเรียนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนาชนแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้จะมาถอดบทเรียนเกี่ยวกับการทำปุ๋ยจากขยะอินทรีย์ครับ ก่อนอื่นต้องหาความรู้ว่าขยะอินทรีย์นั้นสามารถทำปุ๋ยได้จากการฝังกลบในดินครับ ในการทำปุ๋ยต้องใช้ความรับผิดชอบต่อตัวเอง ในการทิ้งเศษอาหารให้ลงถังไม่สาดทิ้งไปที่อื่น ตอนที่เราทิ้งเศษเศษอาหาร เราต้องดูด้วยว่าถังใกล้เต็มหรือยัง ถ้าใกล้เต็มแล้วให้เราฝังกลบให้เป็นปุ๋ยในดินครับ หรือขุดหลุมฝังให้ถังใหม่เป็นถังสำรองไว้ครับ การทำปุ๋ยอินทรีย์ สารอาหารจากเศษอาหารจะย่อยสลายกลายเป็นสารอาหาร ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีครับ การทำปุ๋ยจากเศษอาหารครั้งนี้เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาจากคนในท้องถิ่น โดยเราสามารถแบ่งปันความรู้กับเพื่อนที่โรงเรียนได้ และยังช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากการเน่าเสียของเศษอาหาร ทั้งนี้ยังได้น้อมนำหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า คือข้อที่สาม แก้ปัญหาจากจุดเล็ก ปัญหาจากจุดเล็กของเขาก็คือ ปัญหาเศษใบไม้ เศษอาหารที่หมักหมม และเกิดกลิ่นเหม็นจากการทิ้งไม่เป็นที่ เราจะนำเศษใบไม้เศษอาหารเหล่านั้นมาทิ้งลงในถังขยะอินทรีย์เพื่อ ไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ ข้อที่หนึ่งจะทำอะไรต้องศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เราต้องศึกษาก่อนว่าเศษขยะอินทรีย์นั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เราต้องศึกษาว่าขั้นตอนการทำหรือการนำมาใช้ประโยชน์ด้วยครับ การทำปุ๋ยจาก ขยะอินทรีย์ยังน้อมนำหลักพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง คือการทิ้งขยะให้ลงถังและถูกที่ตามสีที่แยกไว้ครับ และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ คือเป้าหมายที่ห้า ความเท่าเทียมทางเพศ เพศที่ใดๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ เป้าหมายที่สิบห้า ระบบนิเวศบนบก จากการทำปุ๋ยธรรมชาติเพื่อธรรมชาติครับ ขอจบการถอดบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายนกร ทองเม่นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผมมีหน้าที่จัดเตรียมอุปกรณ์ในฐานสามารถสอบบทเรียนได้ครับ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าผู้ที่มาใช้ฐานมีกี่คน ต้องใช้ตัวอย่างขยะกี่อัน รู้ว่าโมเดลขยะแต่ละชิ้นครบถ้วนหรือไม่ สอง การเตรียมอุปกรณ์ต้องใช้ความอดทนในการยกของหนัก และเดินหลายรอบ เพื่อให้อุปกรณ์เพียงพอและเหมาะสมกับผู้ใช้ ถ้ามีอุปกรณ์ไม่เพียงพอ ต้องแบ่งกลุ่มใหม่ หรือใช้สื่อสำรองที่เตรียมไว้ เพื่อให้ผู้ใช้เรียนรู้ได้อย่างครบถ้วน การเตรียมอุปกรณ์ที่ดีช่วยให้เราเรียนรู้ได้ง่าย แบ่งปันความช่วยเหลือกับเพื่อน เพราะผมคนเดียวยกไม่ไหว พอทำกิจกรรมเสร็จต้องช่วยการเก็บ ไม่ทิ้งให้ไม่ทิ้งให้เป็นขยะ อนุรักษ์วัฒนธรรม การรักษาความสะอาดครับ การเตรียมอุปกรณ์น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ข้อที่สิบเอ็ด ประโยชน์ส่วนรวมคือผมช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้จากโมเดลที่ผมเตรียมและน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ คือการเป็นพลเมืองที่ดี เสียสละรับผิดชอบ เตรียมโมเดลเพื่อส่วนรวม และสอดคล้องกับเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเป้าหมายที่สี่คือการศึกษาที่ดีที่มีคุณคุณภาพจากโมเดลการเรียนรู้ของผมครับ ขอจบการถอดบทเรียนเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวัฒนพงษ์ชาวโนครูแกนนำฐานการเรียนรู้แยกน้อยใช้นิดชีวิตพอเพียงครับ ในตอนแรกที่เราได้รับโจทย์ให้ออกแบบฐานการเรียนรู้นะครับ เราต้อง มุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ก็พบว่า นักเรียนของเราเนี่ยบางส่วนยังทิ้งขยะไม่เป็นที่นะครับ แล้วก็ขยะแต่ละประเภทต่างๆเนี่ยก็มาทิ้งรวมกัน ไม่มีการแยกประเภทนะครับ ที่เราก็ได้สอบถามชุมชนแล้วก็ตัวนักเรียนเองด้วยนะครับว่าถ้าเราจะนำการคัดแยกขยะเข้ามาใช้ในโรงเรียนเนี่ยเหมือนช่วงที่ อบต.บ้านแป้งกำลังรณรงค์อยู่นะครับเราจะสามารถทำได้ด้วยวิธีใดบ้างนะครับ เราก็ใช้ความพยายามนะครับในการติดต่อ หาข้อมูลกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ พนักงานอบต.เทศบาลชุมชนนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการหาความรู้นะครับ การใฝ่เรียนรู้หาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ ว่าขยะแต่ละสีเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วมันสามารถที่จะนำไปใช้ต่อยอดอะไรได้บ้าง นะครับ ทีนี้โอเคพอเราตกลงจะทำเรื่องของการคัดแยกขยะแล้วเนี่ย ก็พบปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของขยะที่เราจะมาคัดแยกเนี่ยมันไม่มีจริงในโรงเรียนอย่างเช่น ขยะอันตรายนะครับแทบมีน้อยมาก ถ้าเราจะให้นักเรียนไปเดินหาเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยาก แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นขยะรีไซเคิลอย่างเช่นขวดน้ำแก้วน้ำถุงพลาสติกนะครับขยะพวกนี้มีทั่วโรงเรียน เราก็เลยมองว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เราควรจะใช้เป็นโมเดลการเรียนรู้ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นภาพของขยะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เราจะ ใช้ ขยะหนึ่งชิ้นที่เป็น ตะกร้าพลาสติกนะครับ ของจริงที่ทิ้งเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยครับในโรงเรียน แต่ว่าถ้าเกิดเรามีโมเดลนะครับ นักเรียนก็จะมองว่าอ๋อถ้าเป็นเป็นพลาสติกมันสามารถรีไซเคิลได้ ก็จะทิ้งที่ขยะรีไซเคิลนะครับ ขวดแก้วครับ รีไซเคิลก็จะทิ้งที่ถังขยะสีเหลืองนะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง ปากกาสีน้ำนะครับปากกาสีน้ำที่เป็นสารเคมีนะครับ เราก็ต้องทิ้งที่ขยะอันตรายนะครับ สิ่งของต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็นำมาทดลองใช้กับนักเรียนแกนนำก่อน เราพบว่ามันได้ผลนะครับพอมันได้ผลจริงเราก็มาคำนวณดูว่าฐานการเรียนรู้เราเนี่ยจะรองรับนักเรียนได้กี่คนนะครับ เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบ คนนะครับ ทีนี้ ยี่สิบ คนเนี่ยถ้าใช้ชุดเดียวก็คงไม่พอ เราก็ไปขยายผลต่อในการซื้อมาเพิ่มนะครับ ซื้อมาเพิ่มก็ซื้อมาทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ในแต่ละชุดก็จะมีถังขยะสี่สีนะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ คนในเด็กหนึ่งคนหนึ่ง หนึ่งกลุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีถังขยะสี่สี ก็คือให้เด็กหนึ่งคนเนี่ยรับผิดชอบถังขยะของตัวเองไปเลย แล้วก็ค้นหาขยะจากสื่อตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ถังของตัวเอง ทีนี้ พอเรา ซื้อมาจนครบแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมี นักเรียนบางครั้งที่มาใช้เกินบ้างนะครับ เราก็มีการสำรองสื่อไว้อีกหนึ่งชุดเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะรองรับการเข้าใช้ฐานเรียนรู้ของนักเรียน หรือถ้าเกิดว่ามันเกินกว่าสื่อที่เรามีจริงๆนะครับ เราจะต้องจัดกลุ่มใหม่เป็นเรื่องของสองคนต่อหนึ่งถังทำนองนี้นะครับ ในเรื่องของการออกแบบกิจกรรมฐานการเรียนรู้แยกน้อยชนิดชีวิตพอเพียงเนี่ยนะครับ เราได้ ประโยชน์กับขยะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นว่าพอเราแยกขยะแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำ ขยะต่างๆไปต่อยอดได้ อย่างเช่นขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกเนี่ยเราสามารถนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ได้นะครับ หรือทำเป็นน้ำหมักก็ได้ น้ำหมักก็คือเราเอาขยะไปใส่ในถังดำนะครับ แล้วก็ใช้กากน้ำตาลเทลงไปปิดฝาแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยแล้วรดต้นไม้ได้นะครับ ซึ่งประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ ที่บ้านหรือที่โรงเรียนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายทางด้านการซื้อปุ๋ยลงไปนะครับพอนักเรียนทำแล้วแล้วเห็นผลจริงนะครับก็อาจจะไปบอกต่อกับผู้ปกครองที่บ้านหรือเพื่อนบ้านนะครับนำไปแลกเปลี่ยนว่าเอ้ยขยะเนี่ยมีประโยชน์นอกจากที่เราจะนำไปทิ้งเปล่าๆแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปขายได้เช่นขยะรีไซเคิล นะครับพอเกิดการบอกต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็ช่วยให้โรงเรียนเราสะอาดมากยิ่งขึ้นพอโรงเรียนสะอาดปุ๊บนะครับมันก็เป็นก็เป็นการที่เรารักษา ภูมิปัญญาด้วยเช่นการกินแล้วเก็บนะครับการไม่ทิ้งขยะให้เป็นภาระของคนอื่นนะครับในการออกแบบฐานการเรียนรู้แยกน้อยชนิดชีวเพียงเนี่ยก็ได้มีการน้อมนำ หลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการศึกษาข้อมูลเป็นระบบเราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะคัดแยกขยะเนี่ยเราจะเริ่มจากจุดไหนดีเราจะใช้โมเดลนะครับเราจะพอมีโมเดลแล้วเนี่ยเราจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งขยะเป็นสี่ถังได้อย่างไร นะครับการทำตามลำดับขั้นก็คือเราก็ต้องดูขยะแล้วเราก็ต้องคัดเลือกดูเช่นเปลือกถั่วนะครับเปลือกถั่วเราก็ต้องดูว่าขั้นแรกมันเป็นขยะอันตรายไหมมันไม่อันตราย รีไซเคิลได้ไหมไม่ได้แต่เปลือกถั่วมันย่อยสลายได้นะครับมันก็คือเป็นขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนั่นเองนะครับต่อมาก็คือการมีส่วนร่วมนะครับเราจะให้นักเรียนทุกคนที่เข้าในฐานเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทั้งหมดทุกคนจะไม่มีใครนั่งว่างนะครับทั้งนี้ก็เพื่อสอดคล้องกับประโยชน์ส่วนรวมก็คือทั้งโรงเรียนเองหรือตัวชุมชนเองบ้านของนักเรียนเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการคัดแยกขยะนะครับไม่มีขยะทิ้งอยู่ตามพื้น นะครับจะกลายเป็นการใช้ประโยชน์จากขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การออกแบบกิจกรรมฐานการเรียนรู้เนี่ยนะครับก็ได้มีการน้อมนำ พระบรมราโชบายในการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับนั่นก็คือเรื่องของการมี ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองนะครับเรากินแล้วเราทิ้งให้ลงถังเราไม่ทิ้งส่งเดชไม่เป็นมลพิษ ทางสิ่งแวดล้อมให้กับโรงเรียนหรือชุมชนนะครับในเรื่องของการมี ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองนะครับเรามองว่าขยะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่านะครับไม่ใช่ว่า ใช้ทิ้งแล้วหมดไปนะครับมันมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับมันก็เป็นการใช้ประโยชน์จากขยะนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาตินะครับเป้าหมายที่หนึ่งคือเรื่องของการขจัดความยากจนนะครับก็คือเรื่องของการเอาขยะรีไซเคิลไปขายหรือแม้แต่กระทั่งการนำขยะอินทรีย์มาทำปุ๋ยชีวภาพนะครับต่อมาก็คือเป้าหมายที่สี่นะครับเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพก็คือทุกคนจะได้เรียนรู้จากสื่อที่เหมือนเหมือนกันแล้วก็สื่อที่ใช้ได้จริงนะครับ ต่อมาคือเป้าหมายที่ห้านะครับก็คือเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยเราสามารถเรียนรู้จากสื่อโมเดลนี้ได้เท่าๆกันนะครับต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ Partnership for the Goal การมีส่วนร่วมเพื่อเป้าหมายก็คือเรามองว่าถ้าทุกคนช่วยกันแยกขยะคัดแยกขยะเป้าหมายของเราก็คือโลกเราก็จะมีขยะลดน้อยลงนะครับลดการเกิดภาวะการเรือนกระจกหรือการเปลี่ยนแปลงภาวะแวดล้อมที่กำลังแปรปรวนอยู่ตอนนี้ครับสำหรับการถอดบทเรียนก็จะมีเนื้อหาลักษณะนี้ ครับผม สวัสดีครับ
และสุดท้ายนี้พวกผมขอฝากไว้ว่า
แยกขยะแต่อย่างน้อย
ใช้ความพยายามวันละนิด
ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ บ๊ายบาย